นักเรียนเห็นไหมคะ อ่าถ้าใครเห็นใครเห็นคุณครูขอมือลูกขอมือค่ะ ขอมือนะ อ่ามาดูกันเลย เด็กๆตั้งใจฟังนะ
หน้าไหนครับ
เด็กๆทุกคนมีสมุดแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าจะเปิดแล้วค่ะ
อ่ามีแล้วนะนักเรียนเปิดสมุดไป นะคะแล้วคุณครูจะให้นักเรียนเขียนพืช
คุณครูแบบ
ที่
เขียนวันที่
เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะลูกเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ
เขียนวันที่ไหมคะ
อ่าเขียนวันที่ด้วยนะคะ
คุณครูค่ะแบกกายาเบิดแล้วค่ะ
หนูปิดไมค์ก่อนลูก
เท่าไหร่ครับ
คุณครูสอนตาม PowerPoint นะลูกนะคนที่เพิ่งเข้ามานะลูก
เขียนวันที่ไหมคะคุณครู
ค่ะเขียนวันที่ด้วยค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่เก้าครับ
ค่ะวันนี้วันอะไร
ให้นักเรียนเขียนออกมานะคะว่าพืชน้ำมีอะไรบ้างพืชบกมีอะไรบ้างนะคะ ให้เขียนคนละสามชนิดนะคะ
ให้วาดรูปเหรอคะ
ให้เขียนค่ะลูกให้เขียนชื่อพืชนะคะ อ่าน้องออมแอมลูก น้องออมแอม อ่าพืชน้ำพืชน้ำให้หนูยกตัวอย่างพืชน้ำนะคะ
ขีดขีดเส้นกั้นนะคะ
มาขีดเส้นใต้ด้วยนะคะให้เรียบร้อยค่ะลูก น้องออมแอมอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะบอกครูแม่
ดูค่ะ
อ่าน้องออมแอมพืชน้ำหนูยกตัวอย่างพืชน้ำให้คุณครูฟังสิคะ
ใบบัว
ใบบัวอะไรอีกลูก
ผักตบชวาละอ่านเขียนแล้ว
ผักตบชวา ผักบุ้ง
ผักตบชวาอ่าแล้วก็ผักบุ้งนะคะมีสามชนิดนะคะที่น้องออมแอมพูดมานะคะถูกทั้งสามชนิดเลยนะคะเป็นพืชน้ำทั้งสามชนิดเลยนะทีนี้คุณครูถามน้องออมสิน น้องออมสินอยู่ไหมคะ
ครูค่ะตอบไปแม่
อยู่ค่ะ
อ่าน้องออมสิน ให้น้องออมสินยกตัวอย่างพืชบกสามชนิดค่ะ
ต้นมะม่วง
เออแฮอ่านดังๆ
ต้นมะขาม
ต้นอะไรต้นมะยมเขียนแล้วบอกครูเจ้าของเขียนเอง
ต้นมะยม
อ่ามีต้นมะม่วง ต้นมะขามแล้วก็ต้นมะยมใช่ไหมคะ สามชนิดที่หนูพูดมานะคะถูกทั้งหมดเลยนะคะถูกทั้งหมดเลย ทีนี้คุณครูขอถามน้อง น้องนุ่มนิ่มอยู่ไหมลูกน้องนุ่มนิ่มค่ะ น้องนุ่มนิ่มค่ะ
อยู่ค่ะ
อ่าน้องนุ่มนิ่ม น้องนุ่มนิ่มยกตัวอย่างพืชบกให้คุณครูฟังหน่อยค่ะสามชนิดมีอะไรบ้างคะ
ต้นกล้วยค่ะ
ต้นกล้วยอะไรอีกลูก
ต้นมะยมค่ะ
อ่าต้นมะยม
ต้นมะพร้าวค่ะ
ต้นมะพร้าวอ่าสามชนิดที่น้องนุ่มนิ่มยกตัวอย่างมานะคะ ล้วนแต่เป็นพืชบกทั้งหมดเลยนะคะทีนี้คุณครูถามอีกคนนึง น้องข้าวปั้นอยู่ไหมลูก น้องข้าวปั้น
อยู่ค่ะ
อ่าน้องข้าวปั้นอยู่น้องข้าวปั้นยกตัวอย่างพืชน้ำให้คุณครูฟังหน่อยค่ะสามชนิดค่ะ
บัวค่ะ
บัวอะไรอีกลูก อะไรอีกคะ
จอกน้ำ จอกค่ะ
ดอกอะไรอีกคะ อีกหนึ่งชนิดลูกอีกหนึ่งชนิด
แหนค่ะ
แหนอ่าสามชนิดที่น้องข้าวปั้นยกตัวอย่างมานะคะถูกทั้งหมดเลยนะคะเป็นพืชน้ำทั้งหมดเลยนะทีนี้ นักเรียนดูที่จอคอมพิวเตอร์ของคุณครูนะที่คุณครูแชร์หน้าจอเห็นไหม เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่า อันนี้นะคะเป็นต้นมะม่วงที่คุณครูยกตัวอย่างข้างบนนะคะเป็นต้นมะม่วง นักเรียนคิดว่าต้นมะม่วงเนี่ย เจริญได้ดีบนพื้นดินหรือว่าในน้ำ อ่า
พื้นดิน
พื้นดินใช่ไหมคะบนพื้นดินนะคะ ต้นมะม่วงเจริญได้ดีบนพื้นดิน
หกข้างบน
นะ ต่อไปคุณครูจะมีคำถามอีกแล้ว อ่ะ นักเรียนพืชที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ นะคะ จำชนิดไหนได้บ้างเอ่ยนักเรียนคิดว่าพืชชนิดไหนบ้างที่เจริญเติบโตได้ดีบนบกจากตัวอย่างที่คุณครูยกไปเมื่อกี้ นะคะ มีอะไรบ้างคะเด็กๆ
มีต้นมะม่วง
มีต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงครับ
ต้นมะพร้าว
มีอะไรอีกคะ อ่าต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวค่ะ
ต้นอะไรอีกลูก ต้นกุหลาบอะไรอีกคะ
คะน้าค่ะ
อ่าคะน้า
ต้นมะม่วง
นะคะ มีทั้งหมดสี่ชนิดคือต้นมะม่วงต้นมะพร้าวต้นกุหลาบแล้วก็ต้นคะน้า นะคะ ต่อมานะคะพืชชนิดใดบ้างนะคะที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำที่คุณครูยกตัวอย่างมาเมื่อกี้มีอะไรบ้างคะ เด็กจำได้ไหม
สาหร่ายค่ะ
สาหร่าย บัว
อ่ามีสาหร่ายมีอะไรอีกลูก มีบัว
ผักตบชวาค่ะ
กบชวาอะไรอีกคะ
ตกชวา
บัวดอกบัวค่ะ
อ่าดอกบัว
ค่ะ
มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่ามีผักตบชวาสาหร่ายจอกแล้วก็แหน ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้นักเรียนคิดว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยเจริญเติบโตในที่ต่างกันไหมลูก ต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะ
อ่าต่างกันนะคะต่างกัน
ต่าง
อ่าต่างกันเพราะว่าพืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีบนบก พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดี ในน้ำ นะคะ อ่าทีนี้คุณครูมีงานให้นักเรียนทำอ่ามีงานให้นักเรียนทำนะให้นักเรียน สำรวจรอบๆบริเวณอ่ะบ้านตัวเอง นะคะบริเวณบ้านตัวเองนะว่ามีพืชชนิดไหนบ้างที่เจริญบนพื้นดิน นะคะ แล้วก็พืชชนิดไหนบ้างที่เจริญในน้ำ นักเรียนเห็นบนหน้าจอคุณครูไหม
แม่นี่ก็หนัง
ให้นักเรียนเขียนเหมือนคุณครูเลยนะคะแล้วก็ เขียนชื่อพืช ที่นักเรียนสำรวจได้นะคะ ลง ว่าพืช ที่เจริญได้ดีในน้ำเนี่ยที่บ้านแถวบ้านนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วพืชที่เจริญได้ดีบน บกเนี่ย มีอะไรบ้าง
คุณครูอ้อยค่ะแถวบ้านหนูไม่มีพืชเจริญเติบโตในน้ำค่ะ
เอาแถวบ้านเลยนะ หา บ้านในแต่ละคนก็จะมีพืชแต่ละชนิดที่แตกต่างกันออกไป นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสรุปว่า พืชบกกับพืชน้ำเนี่ยที่คุณครูพูดไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะจนจบนะคะพืชทุกชนิดนะคะที่เกิดนะคะล้วนแต่ เกิดในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน นะคะถ้าเกิดว่าเรานำพืชของเรานะคะมาปลูกผิดที่ ก็จะทำให้พืชนั้นไม่เจริญงอกงามหรือว่าอาจจะทำให้ต้นพืชของเรานะคะตายได้ เพราะฉะนั้นในการปลูกพืชเราก็ต้องปลูกปลูกให้เหมาะสมกับ สภาพแวดล้อม นะคะ
ครูอ้อยค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาเอาบัวไปปลูกในดินนะคะไม่ได้นะลูกต้องไปปลูกในน้ำเนาะถ้าเกิดว่าเราเอา
ค่ะ
ต้นทุเรียนไปปลูกในน้ำได้ไหม ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นพืชบก ก็จะเจริญได้ดีบนดิน ถ้าเป็นพืชน้ำก็จะเจริญได้ดีในน้ำ นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องปลูกพืชให้ถูกวิธี และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะคะของ พืชชนิดนั้นๆด้วย นะคะ อ่าทีนี้ คุณครู สอนไปตั้งแต่ต้นนะคะนักเรียน คิดว่า พืชบกกับพืชน้ำเนี่ย แตกต่างกันไหมคะ
ครูครับบ้านผมฝนตกครับ
คร
ผมั
บครับครับครับ
ครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับ
ครูครับผมยังไม่ตอบครับ
ครับเดี๋ยวคุณครูให้ตอบนะลูกนะ ใจเย็นๆลูกคุณครูให้ตอบนะคะ อ่ะนักเรียนคิดว่า พืชบกกับพืชน้ำ แตกต่างกัน ไหมคะ น้องเค้ก
แตกต่าง
อ่าแตกต่างกันนะคะแตกต่างกันอันนี้คุณครูทวนนะคะย้ำอีกรอบนะคะ ย้ำอีกรอบแตกต่างกันนะคะฉะนั้นนักเรียนปลูกพืชให้ถูกที่ด้วยอ่ะทีนี้วันนี้งานที่คุณครูให้ทำนะคะบางคนเสร็จแล้วบางคนยังไม่เสร็จนะลูกทีนี้นักเรียนเสร็จแล้วนะคะ
ยังไม่เสร็จเหลืออีกข้อเดียว
อ่า คนที่ยังไม่เสร็จนะลูกทำให้เสร็จนะคะแล้วให้เด็กๆนะคะส่งเข้ามา ในเพจส่งการบ้านที่คุณครูให้ส่งในทุกๆวันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะคุณครูจะตรวจให้คะแนนอีกรอบนึงนะคะเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วนะคะให้ส่งเข้ามานะคะเขียนชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะคะระบายสีให้สวยงามนะลูกนะ อ่าคนไหนเข้าใจแล้ว ยกมือให้คุณครูหน่อย
คุณครูครับระบายสีอะไรเหรอ
ระบายสีอะไรก็ได้ครับให้สวยงามเลยครับ
ผมยังไม่เข้าใจครับ
ค่ะ การบ้านที่ครูให้สำรวจพืช ในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคนไหนที่เสร็จแล้วนะคะนักเรียนถ่ายภาพแล้วส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะส่งในกลุ่มส่งการบ้านนะคะส่งในกลุ่มส่งการบ้านนะลูก
ครูคะ เล่มนี้หน้านี้เหรอหน้าที่เราทำเสร็จเหรอคะ
ใช่ค่ะที่คุณครูให้ทำวันนี้เลยค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะลูกนะ
คุณครูคะทั้งสองหน้าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะถ่ายถ่ายส่งคุณครูทั้งสองหน้าเลยค่ะที่คุณครูให้ทำนะคะ
ค่ะค่ะ
การบ้านอะไรครับ
ครับน้องพิซซ่าเขียนเสร็จแล้วครับ แต่ครู
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อนะลูกทีนี้คุณครูจะเช็คชื่อนะคะ
อันเสร็จ
คุณครูครับทำการบ้าน
ใครได้ยินชื่อตัวเอง
ค่ะ
เออครับ ผมยังไม่ได้ครับ
แล้วบอกว่ามาครับ
พืชนั้นไม่เสร็จค่ะ
มาค่ะนะคะคนที่ยังไม่เสร็จนะคะคุณครูให้ทำเป็นการบ้านต่อนะคะ
ครูคะหนูหนูไม่ได้เขียนพืชน้ำค่ะ
คุณครูครับทำการบ้านยังไงครับ
อ่านักเรียนปิดไมค์ค่ะ
บ้านหนูพืชน้ำ
อ่าปิดไมค์พร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าปิดไมค์ อ่าทีนี้ฟังนะคะฟังดีๆนะ งานที่คุณครูให้ทำวันนี้นะคะคนไหนที่ยังไม่เสร็จนะคะไปทำต่อให้เสร็จแล้วก็ส่งมา ที่เพจส่งการบ้านนะคะคนไหนที่เสร็จแล้ว ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครู
ผมยังทำไม่เสร็จ
คุณครูครับ
นะคะ
มีการบ้านไหมครับ
มันเราจะทนอยู่กับพี่ลำบากอ่ะ
ต้นหลิวปิดไมค์ค่ะ
โอเคครับผมยังทำอันนี้ไม่เสร็จ
ครับทำให้เสร็จแล้วส่งมาที่เพจส่งการบ้านนะลูก ทีนี้คุณครูจะเช็คชื่อแล้ว
ครับ หน้าที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดว่า ไม่มีชื่อตัวเองยังไม่ต้องเปิดไมค์ ปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ยินชื่อตัวเองแล้วค่อยเปิดไมค์แล้วบอกว่ามาครับมาค่ะ นะคะ คุณครูจะเริ่มที่ห้องป สองทับหนึ่งก่อนนะคะ
คุณครูครับทำการบ้านอะไรครับ
การบ้านที่คุณครูให้ทำในชั่วโมงที่ใครทำไม่เสร็จนะคะไปทำต่อให้เสร็จแล้วก็ส่งมา ที่เพจส่งการบ้านนะคะคนไหนที่เสร็จแล้ว ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครู
ผมยังทำไม่เสร็จ
คุณครูครับ
นะคะ
มีการบ้านไหมครับ
มันเราจะทนอยู่กับพี่ลำบากอ่ะ
ต้นหลิวปิดไมค์ค่ะ
โอเคครับผมยังทำอันนี้ไม่